โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> จะอัปเดตสถานการณ์นะคะ ตอนนี้มายืนอยู่แถวๆใกล้ๆม็อบ แล้วตอนนี้ก็คือเขาเอ่อบล็อกถนนแล้วนะคะ จะให้ดูจ้า ยืนอยู่ไกลมาก เราต้องไปทางนู้นนะคะ ม็อบอยู่นี่นะคะ ม็อบอยู่ทางนู้นนะ แล้วก็เอ่อเขาบล็อกถนนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะขอตัวกลับก่อนนะคะ ก่อนที่เอ่อจะจะไปร่วมม็อบกับเขา เราจะบอกว่าร้านค้าปิดหมดเลยนะคะ ถนนที่ที่มีที่ที่ม็อบจะมีม็อบอะปิดถนนหมดเลย แล้วก็รถไปไม่ได้ แล้วก็ tourist เต็มรถเลยนะจ๊ะ แต่แต่ว่าอยากดู อุ้ยม็อบโล่มาก <laughs> ไปแอบดูก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่ท่ามกลางม็อบเลยนะ เอาจริงๆนู่น เราก็กำลังระบายสีถนนกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอขอขยับออกมานิดนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ <laughs> วิ่งแล้วแม่วิ่งแล้ว ต้องทำไปก่อน ตำรวจต้อง <laughs> What the fuck ร้านปิดหมดเลยแม่น่ากลัวใช่ไหม แต่ว่าคนอื่นที่เขาไม่ใช่ม็อบเขาอยู่เฉยๆนะแม่ <laughs> มือสั่น คือมันไม่ เดี๋ยว คนฮ่องกงที่ไม่ใช่ม็อบเขายืนอยู่เฉยๆนะคะ เพราะตำรวจไม่จับ แต่คนที่เป็นม็อบน่ะแม่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วเป็นขบวนเลยคือแบบหนีไปอะ <laughs> Okay, uh, uh, I'm go I'm going I'm going to back to the hotel and they already blocked the road. So uh, see, I I'll show you. Fuck. เอ่อหาที่หลบภัยก่อนนะคะ ตอนนี้คือ <laughs> อ่ะดูจ้ะ ข้างหลัง จะบอกว่า วิ่ง วิ่งหนีม็อบจนหัวเปียกแล้วนะคะ แต่ว่าหาทางกลับหาทางกลับโรงแรมไม่ได้ กำลังเดินอยู่นะกำลังเดินอยู่ว่าแบบ เออเออหาอะไรกินดีกว่า ขี้เกียจเดินหนีม็อบแล้วช้อปปิ้งต่อเลยนะคะ ยาวๆไป ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะทุกอย่างโอเคดีทุกคนก็ยังใช้ชีวิตอยู่ปกติเพียงแค่ว่าเราอย่าไปอยู่ใกล้ๆม็อบนะคะ อย่าไปอยู่ใกล้ๆม็อบ อย่าใส่ชุดดำอย่าใส่หน้ากากนะคะแค่นี้แหละแล้วเราจะปลอดภัยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็ปลอดภัยดีนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ที่เป็นห่วงนะคะ ก็เอ่ออยากจะมาฝากบอกวันนี้นะคะว่าถ้าใครที่กำลังจะมาเที่ยวที่ฮ่องกงนะคะ จริงๆแล้วชนคิดว่ามันก็ มันก็ยังมาได้นะ เออ แต่ว่าถ้าไม่มาก็จะดีกว่านะคะ แต่ถามว่าเออพอมาเห็นสถานการณ์ตอนนี้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง คือชนจะบอกว่าก็มันก็เงียบไปแล้วนะคะ แต่มันก็จะได้ยินเสียงไซเรนแบบแบบทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อก็จะมีพวกเยาวชนที่โดนที่โดนจับตัวไปนะคะ ซึ่งชนเองก็เกือบจะโดนจับไปวันนี้เหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ห้ามแล้วนะว่าอย่าใส่เสื้อดำนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ชนไม่ได้ตั้งใจว่าจะเดินไปไกลแล้วก็จะเดินไปเจอกับ กับสถานการณ์แบบนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ซึ่งก็ถามว่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไหม <laughs> มันก็เสี่ยงนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออมันมันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็แต่ว่าถ้าคนที่จะมาจริงๆนะคะ ที่ดื้อแบบชนนะคะที่จะมาก็เออมันก็มีทางที่สามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ ก็คือ ไปเช็คข่าวนะคะว่าเขาจะมีการชุมนุมที่ไหน เพราะว่าชนรู้สึกว่าม็อบที่เนี่ยเวลาที่เขาจะชุมนุมนะคะ คือเขาจะระบุวันค่อนข้างชัดเจน ในความรู้สึกชนมันเหมือนกับว่า คือเขาจะ เหมือนกับเป็นเด็กนักเรียนหรือแบบพวกที่ยังต้องไปเรียนหนังสืออยู่อะแล้วมีเวลาว่างนะคะ ถึงถึงถึงได้มาก่อม็อบนะ ซึ่งเราจะค่อนข้างรู้ค่อนข้างค่อนข้างแน่ใจได้ว่าเขาจะก่อม็อบที่ไหน แล้วก็เวลาไหนนะคะ ก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในในในที่นั้นนะคะ พยายามจองโรงแรมที่แบบห่างไกลจาก จากเอ่อพวกชุมนุมอะค่ะ แล้วก็อย่าใส่เสื้อดำนะคะ เสื้อดำเนี่ยห้ามใส่ ซึ่งชนก็ใส่เสื้อดำอีกแล้วนะ แต่ว่าชนมั่นใจว่าตัวเองปลอดภัยนะคะ <laughs> คืนนี้ อืม แล้วก็เอ่อห้ามใส่หน้ากากนะคะ ห้ามพกร่มนะ อันนั้นนะคือโดนตำรวจจับไปแน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยว ถ้ายังจะคิดจะมาเที่ยวอยู่ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ พิมพ์มาหาชนได้นะ เพราะว่าชนจะอยู่ที่นี่อีกหลายวันเหมือนกันนะคะ โอเค ชนนี่รายงานค่ะ สวัสดีค่ะ